สวัสดีครับ อยู่กับกีตาร์โปร่ง Takla นะครับผมอ่าสินค้าเข้าใหม่จากทางร้านนะครับผม ก็ไม่ขอเข้าสเปคเยอะแล้วกันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้นะครับผมอาจจะเป็นใต้คอมเมนต์ YouTube นะครับหรือว่าหน้าเพจนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับ งานทำมาโอเคเลยนะครับผมทางร้านก็บริการ setup นะครับแล้วก็บริการหลังการขายนะครับผม สีสวยนะครับผมตัวจริงสวยกว่านี้อีกนะครับอันนี้แบบแสงไม่ค่อยมีนะครับพอดีผมรีวิวช่วงกลางคืนนะฮะอ่าเดี๋ยวเป็นตีคอร์ดบ้างนะครับว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับ อ่าตัวนี้เสียงเบสจะหนานะครับผม เบสหนามากครับผมเล่นได้ทุกสไตล์นะครับผม อ่า อ่าแบบงานดีมากครับตัวนี้ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแบบสวยมากครับผมแล้วก็เฟดต่ำเล่นง่ายนะครับผมอ่าเฟดต่ำเล่นง่ายครับราคา สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นนะครับ สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับอ่าย้ำนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับแล้วก็พร้อมของแถมนะครับกระเป๋าคาโป้ปิ๊กนะครับผม เอาเป็นว่าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามา ที่ Your Guitar Shop นะครับหน้าเพจหน้า Facebook หรือว่าจะเป็นแบบช่อง YouTube นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ